สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็เป็นในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 26 เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางขันน้ำมนต์นะคะงวดที่ผ่านมานี่แนวทางของพระอาจารย์เพิ่นกับเขามาเป็น00ค่ะ พี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้นะคะ ของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะค่ะกราบนมัสการนะคะพระอาจารย์คะ
เด้อลูก เจริญพร FC ผู้มีโชค มีลาภ มีความร่ำรวย วันนี้ก็ อาจารย์กุมารทองก็ เพิ่ง ตื่นมา สักครู่นึงก็อาบน้ำอาบท่าก็นั่งเล่นนะลุง
ค่ะ
หลวงก็โทรมาพอดี
ค่ะ
ดีแล้วก็ อยากจะให้ FC ทุกคนที่ติดตาม พระอาจารย์กุมารทอง ได้ มีเมตตาธรรมได้โปรด สรรพสัตว์ทั้งหลายคือญาติโยม ที่อยากจะปลดทุกข์ให้สักครั้งสองครั้ง หลายครั้งก็ดี ถ้าใครติดตามแล้วรับประกันคุณภาพ อาจารย์รับประกันคุณภาพไม่ผิดไม่หวัง ในเรื่อง โชคลาภนี่ ได้มาทั้งปีเลย
ค่ะ
อาจารย์ก็ถูกบ้างไม่ถูกส่วนมากก็ถูกเยอะนะหลวงตาจะไม่ค่อยจะซื้อจะบอกโยมแต่โยมเขาปลดทุกข์
ค่ะ
เพราะว่าเราก็รู้ว่าเราเป็นพระเนาะ
ค่ะ
เราก็ปลดทุกข์ให้โยมว่าโยม มีเงินมีทองก็มีความสุข มีโชคมีลาภก็มีความสุข ภายในครอบครัวก็ได้จับ ใช้สอย จับใจใช้สอยเนาะ
ค่ะ
ลูกหลานก็ โยมที่ให้งวดกินแล้วก็วันที่19ก็ วันที่19แรม2 ค่ำเดือน 11วันที่19วันเสาร์ วันเสาร์ ขึ้น แรม2 ค่ำเดือน 11ยอดดูของอาจารย์กุมารทอง ตอน 10,000 เป็นไงโยมต่อ 10,000 70 คน
ค่ะ
และยกนิ้วโป้ให้อาจารย์กุมารทองก็ประมาณ715 คนนี่แหละ
ค่ะ
โชคดีทุกคนเด้อโยมที่ยกมือ วันนี้ก็นี่จะมาชี้แจง อีกครั้งหนึ่ง วันสุดท้าย ของเดือน ปลายเดือนสุดท้ายของเดือนตุลาคมจะเข้าเดือนพฤศจิกายนหน้าหนาวแล้ว ขอให้รักษาสุขภาพ
ค่ะ
สุขภาพดีไม่มีใครอยากได้ก็ทำเอาเอง
ค่ะ
เอาไอ้ ออกกำลังกายเองเด้อโยมทุกคนเป็นห่วง อยากจะให้โยม มีโชคมีลาภ งวดเมื่อคืนก็ นั่งสมาธินิดหน่อยประมาณ15 นาที ก็ได้ทำน้ำมนต์ เมื่อคืนวันพระข้างแรมนะ
ค่ะ
ข้างแรมคิดอะไรแล้ว ยังไม่ได้ดูที่ทิน ไม่ใช่ข้างขึ้นข้างแรมนะ แรม8 ค่ำเดือน 11
ค่ะ
ได้ทำน้ำมนต์ก็พิจารณาดูในน้ำมนต์แล้วว่า เลขที่ ให้ไปก่อนนั้นก็ถูกกันอยู่ ได้ทำน้ำมนต์ วันนี้ก็เตรียมปากกาเนอะญาติโยมที่ติดตาม
ค่ะ
อาจารย์กุมารทองอาจารย์ก็ ไม่พูดมากหรอกจะบรรเลงเลย
ค่ะ
โยมได้ ไป จัดลอตเตอรี่ไปลอตเตอรี่ ไม่ต้องบอกมากเนาะเมียเนาะ
จ้า
มันเสียเวลากัน น้ำมนต์เมื่อคืนนะฟังไม่โยม น้ำมนต์เมื่อคืนก็ เขียนไว้เลย บอกจะบอกอย่างนี้แหละ
ค่ะ
น้ำมนต์เมื่อคืนเลขที่มาก่อนงวด ประจำวันที่1 พฤศจิกายน 2567 นี้ เมื่อคืนได้ทำน้ำมนต์เลข มัน เลขมาก่อน บนเกี่ยวเลขศูนย์เนี่ย
จ้า
เลขศูนย์ ศูนย์มาก่อนเด้อ
ค่ะ
ศูนย์แล้ว7
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ศูนย์แล้ว3
ค่ะ
แล้ว7
ค่ะ
เลขสองตัว ก็ อะไรนะเลขสองตัวนี่ 0อีกเลย
0
6
06ค่ะ
แล้วก็ ข้างหลังนี่ก็มี5 ทำดูนะข้างหลังอีก
ค่ะ
แค่นั้นเลย เดี๋ยวอาจารย์กุมารทองจะจับให้นะลูกเด้อ
ค่ะ
เลขน้ำมนต์เนียงเขียนเลย
ค่ะ
037นะ
037ค่ะ
073
073ค่ะ
แล้วก็439
439ค่ะ
นี่เลขน้ำมนต์แค่นี้เลย มันมีข้างบนนะ3ตัวนะ
ค่ะ
ทีนี้ข้างล่างโลก
ค่ะ
06
06ค่ะ
ไม่ต้องกลับเลยนี่
ค่ะ
เอาล่างอย่างเดียว06 65
65ค่ะ
21
21ค่ะ
แล้วก็ ถ้ามันตีลังกานะตีลังกา06นี่มันเป็น90แล้วเราให้90เนาะ
90
90กันนี่ตัวหนึ่ง
ได้ค่ะกัน90ค่ะ
90แต่39เราให้แล้วเนาะ
ค่ะ
ไอ้งวดที่แล้วนะงวด
แม่นค่ะ
ไอ้
คลิปก่อนหน้านี้ค่ะ
39 39ไม่ต้องกลับหรอก แล้วก็ กันเพื่อกันพลาดอีกตัวหนึ่ง ฝันว่า มันเห็นโลงศพนะเนี่ย
ค่ะ
โลงศพก็ศูนย์แล้วนะ
ฝันเห็นโลงศพค่ะ
โลงศพ ของอะไร ของป้าเนี่ย
ค่ะ
ป้าไปนอนในโลงศพ ป้าไปนอนในโลงศพ เราจะตียังไงเนาะ ศูนย์เนาะ
คือป้าที่จริงแล้วเพิ่นเสียชีวิตไปคะ
เสียชีวิตไปแล้วป้า
โอ้เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็บัดนี้พระอาจารย์ก็เลยฝันเห็นป้าอยู่ในโลงศพนอนอยู่ในโลงศพ
ป้าไปเห็นป้านอนอยู่ในโรงศพแต่นี่เด่นคนหนึ่ง เดินไปดูนะ
ค่ะ
เราตียังไงนะ01ก็หายไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ ป้า การนอนใน โลงศพ นอนก็ ป้าก็แปลแล้วเนาะแปลหนึ่ง
ป้าเป็นโอ้ป้าเป็น81ติคะ
ป้าก็แปดนอนก็หนึ่งเนาะศพก็ศูนย์
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เราให้ไปแล้ว810เนาะ
แมนค่ะ
เราไม่ต้องเขียนลงก็ได้เนาะ
ค่ะพระอาจารย์
เอาแกะแค่นี้เลยนอนเนี่ยเนาะ
ได้ค่ะพระอาจารย์คะ
เอาทีนี้หลวงตาจะเน้นให้ เลขที่หลวงตามักเนื้อ
ค่ะ จ้า
เขียนกากบาทไป มี73
73
06
06ค่ะ
อันนี้ตัวเด่นเลย
ค่ะ
เด่นขาดลอยเลยแล้วก็39
39ค่ะ
21แค่นั้นเลย
21ค่ะ
กากบาทให้โยมด้วยนี่ ทีเลขนี้จะมาหลวงตา
ค่ะ
รับประกันเลยต้องมาตัวใดตัวหนึ่งเลย
ค่ะ
แต่หลวงตา มักที่สุดคือ06กับ21
ค่ะ
เนี่ย06เพราะว่า มันนำบนมันสองตัวนะมันมา06เป็นยี่นะ
ค่ะ
สองตัวนี่มันจะออกตรงๆเลย งวดก่อนก็ สองตัวนะล่าง ว่าน้ำมนต์มันได้65เลยสองตัวนะ
ค่ะ
มันไปออกบนเนาะเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สองตัว เราก็กันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างแต่คนซื้อหวยนะ
ค่ะ
แต่คนซื้อลอตเตอรี่ไม่ต้องกันหรอกซื้อเลย06
ค่ะ
ถ้าหลวงตามีเงินนะหลวงตาใจ เจ้าเป็นหมื่นเลย06
อืมค่ะ
นี่หลวงตามั่นใจนะ
ค่ะ
06ตัวเดียวนะแต่
ค่ะ
นอกนั้นก็กัน มัก06เนี่ยนำบนเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามันที่หลวงตาก็90เนาะ
ค่ะ
09แต่09เราให้ไปแล้วได้ยินชื่อก็แล้วแต่
ค่ะ
โยมคนไหน FC คนไหนชื่อก็แล้วแต่แต่คนยกนิ้วโป้ให้เยอะๆนี่โอ้รับประกันเลยดีใจภูมิใจที่ติดตาม เป็นหมื่นนี่ไม่เคยเจอคนติดตามเป็นหมื่นมันหายากเลย
ค่ะ
เป็นบ่เนี่ย
ค่ะ
หลวงตากุมารทอง ก็ไม่เคยออกคลิปด้วยหลวงตากุมารเพิ่งออกทำเลี้ยงเนี่ยคน แรกแล้วก็ออกคลิปมาสองปีแล้วเลยเขาไม่ติดตามนะ
ค่ะ
มันมี
ค่ะพระอาจารย์
เนี่ยเลขน้ำมนต์ที่ให้ไปมันก็อยู่คงที่เลยมันก็ ใกล้เคียงกันเลย
จ้ะ
งวดนี้หลวงตา ให้วิ่งเนอะ
จ้า
วิ่งศูนย์ลูก
วิ่งศูนย์ค่ะ
วิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์กับหกลูก
ค่ะ
หลวงตาในสองตัวนี้วิ่งเลย ถ้าใครเล่นวิ่งนะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไร แค่นี้แหละเมื่อคืนก็
จ้า
ฝันดีอยู่ว่า ฝันว่า หลวงตาไปตีมวย ไปต่อยมวยนะ
ค่ะ
นกเขา ภายใน3 ยกนี่แหละ
ค่ะ
แต่03มันมีแล้วเนาะยังเนาะไม่ต้องเอาหรอกนะ
ค่ะ จ้า
ไปเตะกันคอเขาตลบเลย
ค่ะ
ต่อยมวยนะ
จ้า
นกยก3 <laughs> ก็ดีใจได้เงินหลายเลย
ค่ะ
ก็เล่นน้ำพันหลาย
ค่ะ
แล้วไอ้โยมนะก็เล่นไม่ใช่ไอ้ที่ เราฝันนะนี่ความฝันนะไม่ใช่พระไปต่อยมวย <laughs> ความฝัน
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
ถ้าละมนแล้วก็ฝันอย่างนั้นเลย
จ้า
ฝันว่าไปตีมวยชนะโอ้ได้เงินหลาย สงสัยจะมีโชคแล้ววะว่าอย่างนี้นะ
จ้า ค่ะ
<laughs> ในใจ หลวงตาฝันหนึ่งเคยพลาดนั่นเองเนาะ
ค่ะพระอาจารย์
ถ้าไม่มีอะไรเราแค่นี้เลยลูก
จ้า
สรุปได้เลยเนาะ
จ้าจ้าพระอาจารย์พระอาจารย์คะเดี๋ยวข้าหน่อยทวนตัวเลขก่อนนะคะพระอาจารย์คะ
ก็
มื้อนี้
เรียก ตัวเลขให้หลวงตาด้วยหลวงตา
จ้า
ลืมแล้วนี่
จ้า
ไม่ได้มาจิกไว้เอา
จ้า ก็จะมี037 073
หลวงตาจะฟังดู
439
ถูกแล้ว
จ้า แล้วก็มี06 65 21ค่ะ แล้วก็ตกการนี้คือ90นะคะ พระอาจารย์มัก73 39 06กับ21ค่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
จ้าแล้วก็วิ่งงวดนี้วิ่ง0กับ6ค่ะ จ้าจ้าตรงกันเนาะค่ะพระอาจารย์
ตรงแล้วลูกตรงแล้วถูกแล้วเอา FC บอก
จ้า ค่ะค่ะ
FC เด้อถ้าว่าอาจารย์ให้เลขเยอะว่าถ้าเลขเยอะเราก็เลือกซื้อ เอามักก็ชอบ มักชอบก็ซื้อไม่มักก็ผ่านเนอะ ไม่ต้องเสียเงิน <laughs> ถ้าไม่มักนะ
ค่ะ
แต่คนมักก็ได้เงินเด้
ค่ะ
<laughs> อาจารย์มีแต่ ฝันดี ฝันถ้าฝัน ได้เงินได้ทองได้ อะไรชัยชนะแล้วก็ รับประกันเลยไม่พลาดหรอก
ค่ะ
แต่เลขมันเยอะอยู่แต่ เราอย่าไป ลงทุนมากลงทุนพอประมาณ ลงทุนพอประมาณ แต่ถ้าเราชอบก็ ไปจัด ซื้อลอตเตอรี่เอา
ค่ะ
ถ้าเลขมันมาหลายสำนักบางทีก็ เขาอ่านนี้
ค่ะ
ส่วนมากมีแต่เขาอ่านจะมือไม่กล้ารับ แต่ส่วนมากเลขอาจารย์น่ะ ไม่ได้เนี่ยเรื่องราวมันสัพเพเหระเนาะ
จ้า จ้า
ขอประทานอภัยเลยแต่ที่ทุกคน
จ้า
ถ้าพูดไม่เข้าหูฟังไม่เข้าหูก็ อภัยเมตตาซึ่งกันและกัน อภัยซึ่งกันและกันอย่ามีเวรมีกรรมต่อกัน
ค่ะ
ก็ ขอให้ลูกหลานเนี่ยสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรให้ลูกละ อาจารย์ก็ขอสรุปใช้เสียง บรรยายมาบอกความรู้แนะนำ ให้เป็นพยทาน เป็นพยทาน จะซื้อหรือไม่ซื้อก็พิจารณาเอา
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน เมียนพระ ภาษาเขมรมีเงิน เมียนพระ ถ้า เมียนพระแล้วก็มีทอง มีเงินมีทองรวย รวยทั้งสิ้นเดือนสิ้นปี แล้วก็ปีหน้า ทุกคนเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าปีหน้า เพราะว่าขอหยุดใจเสียง เพียงเท่านี้ก็ให้โชคดีทุกคนเด้อเป็นพระ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณ พรใดล้ำเลิศประเสริฐศรี พรนั้นจงมี แต่ผู้ให้และผู้รับ โชคดีทุกคนลูกหลานเด้อ
จ้ากราบนมัสการค่ะสาธุขอบคุณค่ะค่ะ
สาธุสาธุ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะ ชุดบนล่างค่ะพระอาจารย์ละวิ่ง0กับ6นะคะพี่น้องคะอันนี้เป็นคันน้ำมนต์เนาะพี่น้องเนาะ0กับ6นะคะจับคู่บนค่ะ0 3 7 0 7 3 4 3 9 7 3กับ39ค่ะชุดบนพระอาจารย์แล้วเน้น73กับ39นะคะล่างค่ะมี06 6 5กับ21ตัวกันคือ90นะคะพี่น้องคะล่างนี่พระอาจารย์แล้ววงกลม06กับ21เน้นๆคือ06นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะ จั่งใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางชุดนี้นะคะ ของพระอาจารย์นะคะ หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมพี่น้องคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ